รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตาฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวยงาม
สวัสดีค่ะพบกับรายการทุ่งแสงตะวัน เราบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเด็ก และการเรียนรู้ในชีวิตประจำวัน รวมทั้งเด็กๆและการศึกษาในโรงเรียนในระบบ วันนี้ทุ่งแสงตะวันขอพูดเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ นั่นก็คือมีความพยายามของหลายฝ่ายมากเลย ที่จะคิดค้นว่าเราจะทำให้เด็กๆของเราได้เรียนรู้อย่างมีความสุขและมีประสิทธิภาพได้อย่างไร มีกิจกรรมหนึ่งค่ะ เรียกว่าฮอมปอยการศึกษา เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนชีวิตจังหวัดลำปาง เพื่อที่จะพูดคุยและนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการเรียนรู้แบบใหม่ๆ ที่คิดว่าเหมาะสมสำหรับเด็กๆของเรา ติดตามรายละเอียดในทุ่งแสงตะวันอีกสักครู่ค่ะ
5 6 7
22 วา
23 นี่เห็นอันแล้ว ยาวมาก ทำไมมันถึงยาว
เขาเรียกตุงซาวา
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
น้องตั้งหลา
บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
ย ตึงหญิงตึงใจ ตีมาตีนี่ เฮาปากันมาโรงเรียนชีวิตวันนี้ขอต้อนรับน้องพี่กู กูคน ท่านมาวันนี้นั่นบ่ต้องระเว หนชาวโรงเรียนชีวิตกูคนยินดีต้อนรับทุกท่าน นะเจ้า ไอ้หยังอ่ะยิ่งเก็บยิ่งหายยิ่งกำพึกำผายยิ่งได้
โรงเรียนชีวิต เกิดขึ้นในปี 2542 เพราะชาวบ้านเห็นว่าสังคมชนบทที่เปลี่ยนแปลงไป จะทำให้เด็กๆห่างไกลชุมชน จะทำยังไง ให้สิ่งดีงามของชุมชนสืบทอดสู่ลูกหลาน จึงได้ร่วมกันคิดกิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้และภูมิปัญญาแก่เด็กๆฟื้นฟูวัฒนธรรมดั้งเดิมของท้องถิ่น สร้างความสุขให้กลับคืนสู่ชุมชนอีกครั้ง โดยใช้การฮอมปอยซึ่งเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นล้านนา คือการช่วยเหลือกันตามกำลังศรัทธาภายใต้แนวคิดที่ว่า อยากให้สังคมเป็นอย่างไรต้องช่วยกันสร้างช่วยกันทำการฮอมปอยการศึกษาจะทำให้เด็กๆรู้จักท้องถิ่นล้านนา เปิดโอกาสให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอย่างวันนี้ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงสไลรัตน์ บุญปัญญามาจากโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จิตอารีค่ะ วันนี้หนูจะมาฝึก ฝีมือพื้นบ้านค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสมฤทัยยศกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อจ๋าค่ะ มาจากโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จิตอารีค่ะ ตั้งใจว่าจะมาเรียนรู้การทำขนม ฝึกสาน ก็จะไปฝึกใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ก็น่าจะสนุกค่ะ มีความรู้หลากหลายให้เราฝึกทำค่ะ
ผ่านมา1 ปี ความสุขความทรงจำของปิ่นยังไม่จางหาย ส่วนจ๋าเพิ่งมาเป็นปีแรก ทั้งสองคนสนใจจะเรียนรู้อะไรบ้าง มาดูค่ะ โรงเรียนประชารัฐธรรมคุณจากอำเภองาวเอาตุงมาโชว์ ตุงยาวเหยียดขนาดนี้ปิ่นกับจ๋าไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ
ยาวมาก 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ค่ะ13 14 15 16ตรงนี้17
ได้หรือยัง
18 19 20 20ตรงนี้
22 วา
23นี่เห็นอันแล้ว
ตุงอะไรยาวขนาดนี้ ต้องมาถามอาจารย์วันลบนนทมานกันค่ะ
เอาเสาลงเราจะเจาะปลายเสา
ทำไมมันถึงยาว
เขาเรียกตุงซาวาซาวาของเราคือกำเมืองคือ20เนาะ
ค่ะ
20 วา วาดูแล้วถ้าวาของผู้ใหญ่จริงๆแล้วประมาณ32 เมตรกว่า
นี่ตรงซาวานี่เขาใช้ในการร่วมงานอะไรบ้างคะ
ปัจจุบันตุงซาวาใช้ร่วมงานก็คืองานวันสงกรานต์อย่างเดียวเลยการเสี่ยงทายวิถีชีวิตของคนพื้นบ้านอำเภองาวว่าปีนี้จะมีผลไม้มีน้ำมีข้าวปลาอุดมสมบูรณ์ไหม ใช้ตุงนี่เสี่ยงทาย ถ้าปีไหนตุงปรากฏว่ามันยาวกว่าเสาทุกปี แสดงว่า ข้าวปลาอาหารดี ถ้าปีไหนตุงที่มันสั้นกว่าปกติแสดงว่าปีนั้นจะเกิดความแห้งแล้ง เป็นการเสี่ยงทายครับ
นอกจากทำถวายเจ้าเมืองในอดีต ยังเป็นตุงเสี่ยงทายที่น่าทึ่งมาก
ให้ได้30
หนูอยากรู้ว่านี่ทำนานไหมคะตุงซาวา
ทำตัวนี้นี่1 อาทิตย์ชาวบ้านจะมาช่วยกันทำพอเอาข้าวมาโรงเรียนแล้วก็ให้นักเรียนฝึก
ที่พูดมีเหรอ
โมนมุจัก
เมื่อโรงเรียนเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้ งานฝีมือเอกลักษณ์ของแต่ละชุมชน ก็จะค่อยๆเข้าไปอยู่ในใจคนรุ่นใหม่ อย่างเช่นการฉลุล้านนา หรือที่เรียกว่าการต้องลายของนักเรียนโรงเรียนวชิระป่าซางลำพูน ดึงดูดความสนใจของปิ่นกับจ๋ามากเลยค่ะ
ที่เจ้านี่ยจะได้นะเจ้า
นี่นะครับ ก็ จอตำลอยเนี่ยนะครับ เอาเลขนี้จอนะครับ
เจ้า ไอ้อยากก็เจ้า
ก็บ่ค่อยยากตั้งไหนนะครับ
ก็ถ้าเราชำนาญอย่างนี้นะเราก็ได้แต่มันก็ต้องใจเย็น
ต้องใช้ความอดทนด้วยนะครับ
สีชมพูนี่คือผ้า
อันนี้เป็นกระดาษครับสำหรับออกแบบนะครับ เป็นผ้านี่สำหรับใช้ตัวแต่งได้เลยผ้าเนี่ย
ไอ้ก็เอา ดินสอวาดก่อน
ครับเอาดินสอวาดไว้ก่อน
ทำเป็นลายแล้วก็ตัดกระดาษอีออก ถ้าเราวาดนี่นะเราตัดตามรอยแล้วก็เอามาทาบอี คนสมัยก่อนเขาเอากระดาษมาใช้อ่ะนี่คือเขาจะเอาผ้ามาใช้เพราะว่ากระดาษมันไม่ค่อยทน
ลองทำดูก่อนครับ ลองครับ ลองนะครับเอาที่ง่ายๆเลยนะครับ
ฉลุล้านนาหรือต้องลาย ปิ่นลองทำดูอยากสัมผัสความประณีตอันเป็นเสน่ห์ของงานล้านนากับเขาบ้าง
ถ้ามันต้องมันออกก็ต้องต่อซ้ำนะครับ ถ้ามันบปวดก็ต้อง
ผ้ายาวฉลุลายล้านนางดงามนี้จะนำไปตกแต่งบ้านเรือนก็สวยจะตกแต่งงานพิธีต่างๆก็เหมาะค่ะ
ตีของนักนะครับก็ค่อยตีเบาๆนี่นะครับ
ค่ะมันเป็นครั้งแรกของหนูแล้วมันก็สนุกมากผ้าสีแดงนี่ถ้ามันทำลายออกมามันสวยมากค่ะ
ลายเล็กลายน้อยลายใหญ่อย่างนี้ค่ะ ก็แล้วแต่จุดบางจุดง่ายบางจุดก็ยากค่ะที่เขาทำเก่งแต่เราดูเหมือน ฝึกหัดทำใหม่แล้วมีการพลาดพลั้งบ้างค่ะก็บางครั้ง ก็อาจจะพลาดโดนมือตัวเองโดนมือพี่เขาบ้างก็มีค่ะ
หนูถามพี่เขาพี่เขาก็บอกว่าหลายปีกว่าพี่จะคล่องอย่างเงี้ย
ยังมีอีกหลายซุ้มหลายโรงเรียนที่เด็กๆอยากจะไปเรียนรู้อีกสักครู่ไปด้วยกันค่ะ
สอดอีกระจับ
เส้นที่ห้า
อยากสาน พอมาสานจริงๆแล้วเราคิดดูแล้วว่ายากมากเลยค่ะ
กว่าได้แต่ละอันยากนะ นี่ มือใหม่หัดทำ
สนับสนุนโดย Hilux Vigo แชมป์ CNG สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สามัคคีเพื่อกระตุ้นความตื่นตัวใน
ฮอมปอยเป็นกระบวนการสำคัญในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของโรงเรียนชีวิต สะท้อนถึงสังคมแห่งการเรียนรู้เป็นการเรียนรู้ที่สุขใจทุกคนทุกวัยมีโอกาสให้และรับ เรียนรู้ซึ่งกันและกันในเรื่องของวัฒนธรรมและภูมิปัญญาล้านนา ทุกเรื่องเกี่ยวโยงกับชีวิตและนำไปใช้ได้จริงค่ะ
ป้าอันเล็ก
คนพื้นบ้านล้านนา ไม่มีใครไม่รู้จักตาแหลว เด็กๆอยากลองทำบ้างป้าแก้วจะสอนให้ค่ะ
ป้าตะเหลวเขา ทำไมเขาเอาไปปักข้างใน
แต่แล้วนี่เอาไปใส่ตรงนั้นนะเจ้าอันเพราะจะได้ตีเป็น ภาคเหนือเป็นจะใส่กันจะนี่แบบว่า กันบงกันเพื่อง
อ๋อ
กันบงกัน
เจ้ากันแมงบง
กันแมงบง อันนี้ก็ ใส่แบบ ตูบ้านที่เป็นกันผีกันอย่างนี้แม่นก็
เจ้า
อันนี้เป็นก็เป็นเจ็ดจันงานศพอย่างเป็นก็ไปใส่ตูบ้านมีไฟขาว
เจ้า
ทำมงคลในบ้านที่เป็นเอามีจันเดียวจี
มีมากมายหลายแบบจังเลยนะคะ
หนูจำได้แล้วแต่หนูจำได้นิดเดียวเองอันนี้ไว้กันแมงบง แมงบงลงแต่อันนี้เอาไว้ไล่ผี
ไล่ผี
และอันนี้เอาไว้
สืบชะตา
สืบชะตา
จะลองทำตาแหลวแบบไม่ซับซ้อนดูสักอันหนึ่งค่ะ
6 เส้น1 2 3 4 5 6
เอาเส้นที่หนึ่งวางลงมา
เอาเส้นที่หนึ่ง
เส้นที่หนึ่ง
เส้นที่สองแล้วก็กดให้มันเป็นลูกกากบาทกากบาทยาวๆเส้นที่สามอุ้ย ก็สอดมาทางเพ
แล้วเส้นที่สี่ เอาตั้งนานมันยาวออกหน่อยหนึ่ง เส้นที่ห้า
สอดอีกระจับ มือใหม่หัดทำ กว่าได้แต่ละอันยาก